สายล่าดับแนวอีสานอินดี้มาแล้วครับพี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ เมื่อนี้ผมสายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับ คือว่าพ่อลุงเราชวนมา ใส่เบ็ดปลาค้าวครับผมคือว่าเขาไม่ได้ใส่ไว้แล้วล่ะครับผม เรามาวนหลายเที่ยแล้วเราไปใส่มาใส่อัน แต่ละเที่ยก็ได้แตะลูกมันเนาะครับเนาะเรามาพ่อไอ้ปลาค้าวเลี้ยงลูกพี่น้อง ไอ้มันตัวใหญ่บอกกับลุง
ไงแล้ว
เราไปพ่อใหญ่ท่านเราว่า เราก็สิ
มาดักมันสามมือแล้วเนี่ยเนี่ยมือที่สามอ่ะ
เรามาดักสามมือแล้วมือแรกมือสองเราได้แตะลูกมันพี่น้อง ได้อยากตัวแล้วก็ลูกมัน
ลูกมันได้เจ็ดตัวแล้ว
ได้ได้ลูกมันเจ็ดตัวพี่น้องแต่ว่า เมื่อวานพากันมาใส่ไว้เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้ที่พามายามพี่น้อง ที่หมันหรือว่าหมันกะ
นี่ละวางนี่ละ
นี่หมายซื้อห้วยว่าอย่างไรก็
หวยขนาน
ห้วย ห้วยขนานหมายห้วยขนานนะพี่น้องเนาะ ตอนแรกว่าที่บ่มีพี่น้องปลาบ้านเจ้าของก็เลยปลาค้าวนะแต่ปลาชะโดนี่จบเลยนะครับบ่มีนะครับ ถือว่าพาพี่น้องมายามเราเมื่อเนี่ยครับเช้านี่เช้า ฝนกำลังปล่อยๆมาพี่น้องที่หมานบ่หมานกะให้ไปเบิ้งไปรุ่นกันนะครับเนาะ ไปเลยครับผม
ไปคุณลุงครับไป
ไป หลังข้างเถียงพี่น้องหลังเนี่ย ไปเบิ้งหมายนำกัน เนี่ยเราเบิ้งหลังแรกเราใส่ไว้พี่น้อง เป็นไงลุง
โอ้หล่อนแล้วโชว์ โอ้เบ็ดหมุบเลย
หล่อนพี่น้องมันบ่คือจังเบ็ดที่ผมเฮ็ดอยู่ไอ้ภาคเหนือเนาะครับเนาะผมใส่อยู่พุ่นกะ
หล่อนหล่อน
บักไงพี่น้อง
หลังแรกหล่อนนะครับ
ขนาดเราใส่เบ็ดแค่ดวงน้อยๆเองเนี่ยนะเบิ่งเนี่ย เบิ่งเราใส่ดวงบ่ใหญ่ปานใดเรายังได้กินพี่น้องปลาค้าว
ไปหลังต่อไป
เราได้เจ็ดตัวเบื้องหลังต่อไปว่าท่านวะ ไปครับนี่แหละไม้ของเราก็ได้ ไม้ห้วยขนานพี่น้อง เบิ่งครับผม มันหมานนำกันครับไป ขอให้หมานเนาะปูญาเอ้ย แล้วเราก็นำหน้าไปแล้วพี่น้อง มาเบิ้งพี่น้องมาเบิ้งครับ โอ้หล่อนอีกแล้วบัดเนี่ย เป็นย้อนผมมานำบ่ <laughs> มานำมือแรกพี่น้องครับหมอก็กลับมาจากภาคเหนือนะครับเนาะ มาจากมองเหตุงาน ไปเพื่อบ่เป็นการบ่เสียเวลากัน ไปต่อไปพี่น้อง หลังต่อไปครับ นี่แหละมาอีก อยู่ข้างทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศครับ พากันขี่สาเล้งมาเมื่อนี้ หลังนึง หมายคือเป็นโกงๆนะบัด
หมูเลยโจ้
หมูบ่ โอ้ก่ออะไรนี่ครับหมาย หมายนี่เหมาะครับ ถ้ามีปลาชะโดผมว่าบ่เหลือโอ้หล่อนอีกแล้วพี่น้อง บ่ติดครับผม ไปจังไหนก็ขอ นำต่อไปพี่น้อง เบิ่งอีก ได้ไว้ว่าหลายหลังไปไหนเงี้ยมันบ่พอพี่น้องครับมื้อนี้ สี่ห้าหลัง ไป ผมขอมัดเชือกก่อนเด้อ
มัดมัดมัด หลังสุดท้ายพอดีเนาะ
เดี๋ยวผมเอาขอเสียกมัดก่อนเด้อ ปลาอย่างรู้บ่เด้อ
ปลาข้าว
โอ้พี่น้อง หลังสุดท้ายครับ โอ้พูดนะ เอามัดเชือกไว้ละเอาขึ้นไป
เออมามา โอ้หลังสุดท้ายพอดี
มันมันพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้ปลาใหญ่ โอ้หมานแล้วพี่น้องเมื่อเนี่ยมากับลุง เอาเยี่ยมเยี่ยมยกโป้นะลุงแมน
เยี่ยม หลังสุดท้ายพอดี
หลังสุดท้ายพอดีครับผม ปาด ปาดไอหายใจจนไอ นั่นพี่น้องตกใจไหล นี่แหละได้ปลาใหญ่คือว่าล่ะ พูดนะหมานหมานมือเนี่ยปลาข้าวใหญ่พี่น้อง นี่ว่าสามสี่โลได้อยู่เนี่ย ประมาณนี้ครับผมตื่นแต่เช้าพี่น้องโอ้ โอ้หน้าไปถืออย่างบ่เนี่ย <laughs> โอ้ยก่ออะไรบ่ฮะ
ไปไป
ไปครับพี่น้องครับ หมานเรามื้อนี้ ผลงานเฮามื้อนี้แต้ม แต้มเดียวครับผม มากับ พ่อทองครับผม มากับลุงของเฮาแหละ โอ้เราหมันมาเนี่ย เรามาวนหลายรอบแล้วพี่น้อง คิดว่ามีน่าจะมีคู่อยู่นะครับเนาะ
มีมี
เบิ่งบรรยากาศหมายพี่น้องพูดนะ ปาด น้ำแดงใจวายอยู่พี่น้อง เบิ่งครับผมปลาข้าวไงหมานคักมาเนี่ย พูดนะ <laughs> ไงบ่ไงก็เบิ่งเอาเรายกไป อุบัติอุบาย ไปกลับบ้านตัวปะเนี่ย
หมานเลยเด้
ครับผมสำหรับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะไอเขาก็หมานเต็มนึงพี่น้องปลาค้าวใหญ่พี่น้องลุงเราวนมาหลายรอบหลายมื้อแล้วพี่น้องมื้อนี้หมานเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะ ผมสิขอตัวลากลับบ้านกลับช่องไปหาลาบปลาค้าวแล้วพี่น้องขอบคุณและสวัสดีครับ